โอเค
สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็มาพบกับหัวข้อต่อไปนะคะของอาจารย์ปุ้ยติวเตอร์นะคะสำหรับหัวข้อนี้นะคะจะเป็นการประเมินการตัดสินใจลงทุนเช่นเคยค่ะ แต่จะเป็นในเรื่องของดัชนีกำไรค่ะ หรือตัว พี ไอ ทีนี้นักศึกษากลับไปทำการบ้านกันแล้วใช่ไหมคะสำหรับการคำนวณ เอ็น พี วี หรือมูลค่าปัจจุบันสุทธิจากครั้งที่แล้ว ทีนี้อาจารย์ขอ ยก อ่ะจากโจทย์ครั้งที่แล้วนะคะ ที่อาจารย์สมมุติให้มีการลงทุนทั้งหมด ห้า ปีถูกไหมคะ ทีนี้ ในการคำนวณค่ะ ก่อนที่คุณจะได้ เอ็น พี วี อ่ะข้อที่แล้วนะคะ เงินลงทุนอาจารย์เขียนก่อนเลย เงินลงทุนเริ่มแรก เท่ากับเท่าไหร่คะครั้งที่แล้ว สองพัน ถูกไหมคะอ่าอาจารย์เขียนเพิ่มเติม สองพัน บาท ทีนี้ กระแสเงินสด ที่ผ่านเข้ามาทั้งหมด ห้า ปีนะคะ เมื่อนักศึกษาคำนวณแล้วจะได้ พี วี เท่ากับ พี วี ทั้งหมด ห้า ปีนะคะ เท่ากับ สองพันสองร้อยสิบสองจุดสามห้า ได้ สองพันสิบสอง สอง อ่ะขอโทษค่ะ สองพันสองร้อยสิบสองจุดสามห้า ทีนี้สูตรในการคำนวณ สูตรในการคำนวณนะคะ พี ไอ หรือดัชนีกำไรเท่ากับ เงินลงทุนเริ่มแรกค่ะ หารด้วยเงินลงทุนเริ่มแรก ด้านบนค่ะ ด้านบนเรียกว่า กระแสเงินสด รับรายปี อ่ะ ทีนี้ นักศึกษาดูค่ะ เงินลงทุนรายปีค่ะ ซึ่ง พี วี ของมันทั้งหมด ห้า ปีก็คือเท่าไหร่คะ สองพันสองร้อย สองพัน สองร้อยสิบสองจุดสามห้า หารค่ะ เงินลงทุนเริ่มแรก ซึ่งเงินลงทุนเริ่มแรกนะคะ โจทย์ก็ได้กำหนดมาให้อยู่แล้วก็คือเท่าไหร่คะ สองพัน บาท อ่า นักศึกษามาหารได้เลยค่ะ อ่า ทีนี้ เขียนค่ะ ดัชนีกำไร อ่ะ นักศึกษาลองหารให้อาจารย์ดู อ่ะ อาจารย์หยิบโทรศัพท์มือถือขึ้นมาค่ะ เพื่อที่จะทำการกดโปรแกรมเครื่องคิดเลขนะคะ นักศึกษาสามารถใช้ทั้งโทรศัพท์มือถือ หรืออะไรคะ เครื่องคิดเลข สมาร์ทโฟนต่างๆได้ อ่ะ กดค่ะ หาร สองพันสอง
มันจะได้เห็นฉากหลัง
หนึ่งสองจุดสามห้า ค่ะ หารด้วย สองพัน เงินลงทุนเริ่มแรก นักศึกษาได้ค่าเท่ากับ หนึ่งจุดหนึ่งศูนย์หก เท่า ดัชนีกำไรนะคะ หน่วยจะเป็นเท่าค่ะ ทีนี้เวลาตัดสินใจลงทุนนักศึกษาสงสัยว่า แล้วมันจะตัดสินใจลงทุนยังไงอะเพื่อที่จะให้เราได้ผลตอบแทนที่มากที่สุดนะคะ ดัชนีกำไรเวลาเราตัดสินใจลงทุน เราก็จะต้องดูคือ ค่าดัชนีกำไร มากกว่า ศูนย์ ถ้าดัชนีกำไรมากกว่าศูนย์นักศึกษาตัดสินใจลงทุนค่ะ ทีนี้นักศึกษาจากโจทย์นักศึกษาคำนวณดัชนีกำไรหรือ พี ไอ ได้เท่ากับ หนึ่งจุดหนึ่งศูนย์หก เท่า หมายความว่านักศึกษาต้องตัดสินใจลงทุนในโครงการนี้เพื่อที่จะได้รับกำไรที่สูงสุด ทีนี้จากโจทย์ข้อเมื่อกี้นะคะ เอ็น พี วี จากครั้งที่แล้วจำได้ไหมคะ เอ็น พี วี ก็ควรตัดสินใจลงทุน ดัชนีกำไรก็ตัดสินใจลงทุน ในลักษณะนี้หมายความว่า ในการคำนวณในโจทย์เดียวกัน หรือเวลาเราตัดสินใจเลือกโครงการแต่ละโครงการนั้น ดัชนีกำไรและ เอ็น พี วี จะต้องสอดคล้องไปในทิศทางเดียวกัน ค่ะ ทีนี้
มันจะรุ่งขึ้น
นักศึกษาลองคิดดูว่า นักศึกษาจะกลับไปทำไปฝึกไปฝนเพื่อที่ได้รับความรู้เพิ่มเติม
ไม่ต้องเลยไหม
ทีนี้ ครั้งต่อไปนะคะ อาจารย์ปุ้ยติวเตอร์ ก็จะมาสอนเรื่อง เรื่องอะไรดีคะ เอาเรื่องอะไรเอ่ยอ่ะถ้าอย่างนั้นก็จะเป็นเรื่องระยะเวลาคืนทุน payback period ค่ะสำหรับวันนี้ บ๊ายบายค่ะ